โอ้ยเหนื่อย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาชมต้น สาวิตรี นะครับมาเขียงกัน นะครับ แล้วก็จะได้ขึ้นทรงกันสักทีหนึ่งนะครับสำหรับ สาวิตรีนะครับมองจ้องมานานแล้ว นะครับจ้องมานานแล้ว แต่วันนี้ได้จังหวะโอกาสจัดการเลย นะยิ่งช้า ยิ่งช้ายิ่งเสียเวลาอ่ะครับมาหั่นกันต่อ นะครับเหนื่อยมาก เขียงตอยใหญ่ <coughs> ต้นนี้ก็ดูแล้ว ตั้งใจว่าจะทำเป็นแบบเอ็นชายนะครับ โค่นใส่หัวไหมเนี่ย แล้วต้องคอยดูฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวมันไปโดนต่อที่ผมจะเลี้ยง เหนื่อย สุดๆ ตอนมันใหญ่ หลุดแล้ว โอ้ยติดตรงนี้หน่อยหนึ่ง จะทำยังไงดีเนี่ย ไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งกิ่ง คลัก นี่ อันเนี้ยผมจะทำกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาแต่งแผลกัน เฮ้ยเหนื่อย นี่ก็ ทำกิ่งสองใช่ไหม มองจังหวะนี้ จะได้องศา แล้วกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวโชยไปทางนู้น กิ่งสองก็น่าจะอยู่ บริเวณนั้นไง นี่ก็ ตรงนี้มันตาย ฝั่งนี้มันตาย เขียงอีกสักหน่อยดีกว่า โอ้ทำ เขียงแล้วจะมีกิ่งให้เราไหมเนี่ย เดี๋ยวหยุดวิดีโอชั่วคราว ถึงกับหอบแหกเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหมครับตรงฝั่งเนี้ย ให้มันตายเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องมาแต่งแผลกัน แต่งแผลแล้วก็ เตรียมขึ้น สอง ขึ้นต้น อ้าวมาดูกัน บาดแผลอย่างนี้ บาดแผลอย่างนี้จะทำยังไงใช่ไหม บาดแผลอย่างนี้จะทำยังไง เอาไหนไว้ดีวะเนี่ย <laughs> เอาอันไหนไว้ดี เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้อง เดี๋ยวมาหั่นแง่งนี้กัน นะต้องแต่งตออย่างที่ว่า แต่งตอให้มัน สวยงามไปเลย เฮ้ย ไอ้ตรงที่รอยผุนี่ก็ มีเสน่ห์ เหมือนกัน วันนี้ยังไม่ได้เลือดนะเพื่อนๆ <laughs> เอากิ่งนี้ออกกิ่งหนึ่ง วันนี้ยังไม่ได้เลือด ก็ภาวนาว่าอย่าให้ได้เลือดนะวันนี้ เมื่ออาทิตย์ก่อนนู่นโอ้โห เจอ ไปหลายแผลเลย เนี่ยแต่งแผลเสร็จเดี๋ยวเราเอายาทา มาดูที่ ไงต่อดี นะทำไปก็วิเคราะห์ไปนะแผลใหญ่ทั้งด้านในเดี๋ยวเราต้องแต่งกันนะครับ เดี๋ยวต้องแต่งกัน หนึ่งตรงนี้ ก็คือผมชอบนับนะ ครับชอบนับ1นับ2นับ3นะครับกิ่งขวานู้นกิ่งขวากิ่งซ้ายนะกิ่งหลังผมก็ชอบจะนับ1 2 3 4 5วนขึ้นไปเรื่อยๆ มันเข้าใจง่าย นะผม <laughs> ชอบนับแบบนี้มากกว่า ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจง่าย แล้วก็เวลาเพื่อนๆดู ก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า เฮ้ย เอาไหนดีวะเนี่ย สองมันต้องอยู่บริเวณตรงนี้อยู่แล้ว สอง ต้นก็ต้องหาบริเวณนี้ น่าจะบริเวณนี้ถ้าเราจะเอาลำนี้ไว้นะ เอาลำนี้ไว้เพราะลำนี้มันใหญ่ดีเอาลำนี้ออกดีกว่า เอาลำนี้ออก โอ้โห รอไอ้นนเข้าไปทะลึกเชียว อันนี้เป็นกิ่ง กิ่งสองดีกว่านะครับทางด้านนู้นกิ่งสอง ทางด้านนี้หาเป็นต้นเดี๋ยวดัดม้วนกลับมาเอา โอเคมองเห็นรูปร่างแล้ว มองเห็นรูปร่าง แล้วก็ มาแต่ง แผลกันละตอนนี้ ขอแต่งแผลใหญ่นะ แต่งแผลก็ ให้มันกลืนๆกันนั่นแหละครับ เวลาไม้มันจบมันจะได้ดูสวยงาม ไม่เหมือนกับรอยถูกตัดอะไรประมาณเนี้ย นะครับให้มันหมดไป นี่ไม้มันตายผุไหมนี่ ผุใช่ไหม ตัดแหลกลานนะ วันนี้มากับตัด มากับตัด ไม่ตัดแล้วไม่แต่งมันจะสวยได้ยังไงใช่ไหมครับ มัวแต่เสียดายรุ่นใหญ่ๆ ก็อาจจะช้าหน่อย แต่ว่า มันได้ดั่งใจเราไงครับมันได้ดั่งใจ งานมันได้ดั่งใจเราจะเป็นผู้ บังคับไม้ ไม่ใช่ให้ไม้มาบังคับเราแน่ ศัพท์ใหม่ป่ะ <laughs> มันก็ไม่ใช่ศัพท์ใหม่เป็นศัพท์ที่ผมพูดอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆบางคน ถูกไม้บังคับ ลึกลงไปเรื่อยเว้ย นะเพราะฉะนั้น เมื่อเราโดนไม้บังคับเนี่ย ขุดลงไปทำท่าจะไม่ดี <laughs> ทำท่าจะไม่ดีเอาครีมเร่งเปลือกทาให้มันแข็งดีกว่ามั้ง ในกรณีที่ เรา ถูกไม้บังคับอะนะครับเราก็ การที่เราจะทำมันก็ลำบากใช่ไหม เอากิ่งไหนดีว่าอย่างเงี้ย จะตัดทางนู้นก็เสียดาย จะตัดทางนี้กิ่งก็ไม่มีอีก นะกิ่งนั่นก็ชิดไป กิ่งทางนี้ก็ห่างไป เฮ้เอากิ่งนั้นดีเปล่าว่าเอากิ่งนี้ดีเปล่าว่า นะคิดไปเรื่อยคิดไปเรื่อยเขาเรียกว่า อาการถูกไม้บังคับ นะเพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงการถูกไม้บังคับ ตัดมันทิ้งไปเลย <laughs> นะขึ้นทรงมันใหม่ไปเลย ตัดมันทิ้งไป ขึ้นทรงมันใหม่ไปเลย ใครจะมาว่าเราใช่ไหม ต้นไม้เรา ดิบๆไหม ดิบๆเถื่อนๆนะ มันยากนักใช่ไหมฮะมันยากนักใช่ไหมตัดมันทิ้งเลย ขึ้นทรงมันใหม่ เราเป็นฝ่ายผู้บังคับไม้แล้วตอนนี้ ครับเริ่มสนุกกับมันแล้ว ตัดสักโลง พอโล่งปุ๊บตอนนี้ความคิดเริ่มเกิดแล้ว กูไม่น่าไปตัดกิ่งนั้นเลย <laughs> อย่างนั้นเปล่า กูไม่น่าไปตัดกิ่งนั้นเลย อันนี้ทางด้านหลังนะเนี่ยที่ผมกำลังแต่งเนี่ย ด้านหลังไม้ ไม่น่าไปขุดเลยเนาะ ไม่น่าไปขุดมันเลย เนื้อนี่แดงปัดนะสาวิตรี ขุดมันไปแล้วเราก็ต้อง แต่งแล้วตอนนี้ การแต่งแผลตอยใหญ่นี่ก็ เอาเรื่องนะ ใช้เวลานาน ครีมปากนกแก้วก็ค่อยกัด ทีละหน่อยทีละหน่อย และครีมก็คมดีซะด้วย <laughs> ครีมก็คมดีซะด้วย ก็แต่งตอนะครับ แต่งให้มันกลมกลืน นะครับ ให้มันกลมกลืน ให้มันพร้อมกับที่ว่า กกใหญ่ปลายเรียวอ่ะ นะครับ ก็แต่งให้มันกลืนกันไป นะเราไม่แต่งตอมันไม้มันจะทื่อ แต่การแต่งตอลักษณะนี้แผลมันจะใหญ่ ก็ อย่าเร่งเปลือกกันนะครับ มีเท่าไหร่ก็โปะมันเข้าไป เมื่อสัปดาห์ก่อนนะแกะ ทำแกะซากต้นตะโกหนีบ ครีมหนีบ หูเลือดพุ่ง เลิกแทบไม่ทัน เจ็บ โอเคได้หยุดกล้องชั่วคราวก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปแต่งช่วงแต่งเหลี่ยมช่วงนี้ออกให้หมด ครับเพื่อนๆก็ เสร็จแบบ รีบๆนะครับเสร็จแบบรีบ มีแต่ผงไม้เต็มเลย นะครับเสร็จแบบรีบๆเหนื่อย ต้นมันใหญ่ นะครับแต่งแผลเหนื่อย นะครับเดี๋ยวหลังจากคุยกับเพื่อนๆเสร็จแล้วเนี่ย นะครับก็ เดี๋ยวต้องมาเอายาทาซากนะครับทางด้านเนี้ยนะทางด้านนี้ผมจะทำเป็นทางด้านกิ่งที่หนึ่งนะครับจริงๆแล้วผมต้องแต่งอีกนะครับเนี่ย แต่งเอาทางด้านนี้ออก แต่มันเหนื่อย เอาไว้ก่อน <laughs> เหนื่อยกว่าแผลเพื่อนๆจำแผลนี้ได้ไหมกว่าแผลนี้จะเป็นแบบนี้ได้โอ้โห โคตรเหนื่อยเป็นชั่วโมงผมทำเป็นชั่วโมงแต่คลิปมันสั้นเพราะว่า ผม หยุดวิดีโอชั่วคราว ถ่ายต่อเนื่องมันก็ไม่มีอะไรนะเอาไว้มาเล่าสรุปให้ฟังดีกว่า นะครับก็ค่อยๆเอาปากนกแก้วตัวกลางค่อยๆกัด นะครับโคตรเหนื่อยเลย นะด้านนี้ผมจะทำเป็นกิ่งที่2นะครับ1 1นี่แล้วก็2นี่นะครับส่วนทางด้านนี้เล็กๆเนี่ยนะครับผมจะทำเป็นต้น นะเดี๋ยวพอมันงอกมาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องดัดกลับมานะครับดัดกลับมาให้มันเริ่มเข้า center นะครับแต่ว่าจะไม่ให้ได้ center ตรงกลางเป๊ะเลย นะเพราะเดี๋ยวมันจะฝืนกับไม้เพราะไม้มันเอ็นไปข้างหลัง นะครับไอ้ท่ออันเนี้ย นะมันเอ็นไปข้างหลังนะครับถ้าเราดัดกลับมามากนะครับมันจะฝืนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะจริงๆแล้ว นะมองทางด้านนู้นก็เป็นหน้าไม้ได้นะ เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นกัน นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบที่ครูจ้ำเคยสอนไว้ นะไม้ที่โล้มาทางด้านหน้า นะให้เรา ไม้ที่มันเอ็นมาทางด้านหน้าเนี่ยให้เราทำเป็นทางด้านหน้าไม้เพราะช่วงนี้เราจะเห็นมิติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมเลือกเอา ทางด้านนี้เป็นหน้าไม้ นะครับมันจะสวยแต่ว่าผมจะต้องแต่งตออีก มหาศาลเลย นะต้องใช้เครื่องแล้ว นะใช้เครื่องแต่งให้มันเรียว นะให้มันเรียวให้มันดูอาจจะไม่ให้มันเรียวมากแต่ว่าต้องให้มันดูดีกว่านี้ นะครับก็ อาจจะเอาทางด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นะครับก็ได้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน เพิ่งจะขึ้นโครงนะครับจะหน้าก็ได้จะหลังก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตามหลักของที่ครูได้สอนไว้นะครับถ้าไม้มันล้มมาข้างหน้าให้เอาทางด้านเนี้ยเป็นหน้าไม้เพราะว่าถ้าเรามองทาง จุดสายตาเนี่ย นะครับมันจะ เห็นมิติไม้มันจะลึกเพราะฉะนั้นผมต้องแต่งตอทางด้านนี้อีก ก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเพราะว่าถ้าแต่งตอเนี้ยใช้นกแก้วไม่ไหว นะผมต้องใช้เครื่องเจีย นะเครื่องเจียทำ นะเพราะว่ามันไม่ไหวเหนื่อยโหนิ้วไม่มีแรงแล้ว นะเราเพราะฉะนั้นทางด้านนี้ก็ได้ทางด้านนี้ก็ดีนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเตรียมก็คือ1 2แล้วก็ต้น นะครับอนาคตผมว่าด้านนี้เป็นหน้าไม้โอเคนะครับน่าจะโอเค นะครับสำหรับสาวิตรี นะครับต้นนี้ก็แต่ง นะครับต่อให้กับเพื่อนๆชมนะเพื่อนๆที่มีต้นไม้ที่มีลักษณะใกล้เคียงแบบไอ้เจ้าบึกนี่ นะครับไอ้เจ้าบึกนี่ก็สามารถ ทำได้นะไม่จะต้องเลียนแบบเป๊ะ 100% ก็ให้เพื่อนๆจินตนาการเอาก็แล้วกันนะครับว่า ไม้ทรงเอ็นชายทรงเอี้ยวนะครับเราจะดัดให้มันเป็น ไปในทิศทางใด นะแต่ที่สำคัญนะที่สำคัญเนี่ยนะเราจะต้อง ทำให้มันเป็น เขาเรียกว่าสมดุลนะครับสมดุลเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับและที่สำคัญก็คือกกใหญ่แล้วปลายต้องเรียว นะครับกกใหญ่แล้วปลายต้องเรียวอันนี้ก็สำคัญนะครับในเรื่องของศาสตร์นะครับศาสตร์ของบอนไซนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะแบบ นะครับ เฉพาะประเด็นนะที่มันจำเป็นแล้วก็มาคุยให้กับเพื่อนๆฟังคิดว่า นะคลิปนี้เพื่อนๆเอาไปตามอย่างเพราะมีหลายๆคนรอดูต้นนี้อยู่ นะครับสำหรับการแต่งตอนี้ถ้าผมเอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ซึ่งมั่นใจว่าด้านนี้น่าจะเป็นหน้าไม้นะเพราะฉะนั้นผมต้องมาแต่งตรงนี้ให้เรียวกว่านี้อีกนะต้องใช้เครื่องเจีย นะเป็นเครื่องเจียตัวยาวๆนะครับที่มีดอกหัวเป็นเราเตอร์ โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่กันแล้วกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ